จากแผ่นดินว่างเปล่าที่เราเห็น กลายมาเป็นสถานการศึกษา ให้เด็กเรียนใกล้บ้านสานวิชา ไม่ต้องท้าแดดฝนทนเดินทาง ทั้งวัดบ้านโรงเรียนเพียรมุ่งมั่น ร่วมผลักดันฟันฝ่าหาถอยห่าง พระราชพิสารสุทธีชี้นำทาง ไม่เลือนลางสำเร็จได้ดังใจจิน เมื่อแรกเริ่มเป็นสาขาของวังพิกุล ช่วยเกื้อหนุนดูแลแม้ไกลถิ่น ส่งคุณครูสัญจรสอนดาวดิน น้ำใจรินหลั่งมาช่วยด้วยยินดี ศรีมงคลวิทยาคมน่าชมยิ่ง ภาคภูมิจริงเป็นหน้าตาเป็นราศี ทุกภาคส่วนร่วมสร้างมาสามัคคี ดุจน้องพี่ใส่ใจไม่วางมือ ภูมิทัศน์พัฒนามาต่อเนื่อง ผู้บริหารปราดเปรื่องลือเลื่องชื่อ นโยบายนำสู่ครูผู้ฝึกปรือ นามระบือโรงเรียนสวยรวยน้ำใจ คุณครูพร้อมความรู้ชูเลิศล้ำ อีกคุณธรรมย้ำสิทธิ์ให้คิดใฝ่ เปี่ยมความรักความเมตตาและห่วงใย ศิษย์จบไปผูกพันนักรักคุณครู 3 ทศวรรษสร้างคนดลวิถี เป็นคนดีคนเก่งมีความรู้ สมเป็นลูกเขียวเหลืองเรืองวินยู นำมาสู่ความภูมิใจให้โรงเรียน โรงเรียนศรีมงคลวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2537 โดยพระราชพิสารสุทธีเจ้าคณะจังหวัดฝ่ายธรรมยุตจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมกับคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนศรีมงคลวิทยาคมได้จัดหาเนื้อที่เพื่อจัดสร้างโรงเรียนจำนวน 36 ไร่ ขอเปิดเป็นสาขาของโรงเรียนวังพิกุลพิทยาคม โดยนายชนินทร์สะพรั่ง อาจารย์ใหญ่โรงเรียนวังพิกุลพิทยาคมในสมัยนั้น และได้มอบหมายให้นายขวัญสุขใสเมือง ผู้ช่วยฝ่ายวิชาการโรงเรียนวังพิกุลพิทยาคม ดำเนินการเพื่อเปิดเป็นโรงเรียนสาขา และกรมสามัญศึกษาได้อนุมัติให้เป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนวังพิกุลพิทยาคมในวันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2534 และในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2537 โรงเรียนสาขาวังพิกุลพิทยาคม ได้รับอนุมัติให้จัดตั้งให้เป็นโรงเรียนเอกเทศ มีชื่อว่าโรงเรียนศรีมงคลวิทยาคม โดยมีนายขวัญสุขใสเมืองดำรงตำแหน่งครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลศรีมงคล อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ กว่า 30 ปีของโรงเรียนศรีมงคลวิทยาคม ได้ทำหน้าที่สร้างสรรค์พัฒนาเยาวชนให้เติบโตเป็นคนดี เป็นบุคคลที่ก้าวสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ ดังคติธรรมของโรงเรียนที่กล่าวไว้ว่า นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สีประจำโรงเรียน เขียว เหลือง สีเขียว หมายถึงความร่มรื่น สีเหลือง หมายถึงมีวัดเป็นผู้อุปถัมภ์ มีต้นประดู่เป็นต้นไม้ประจำโรงเรียน ปรัชญาของโรงเรียน ผู้ที่ผ่านการอบรมจิตใจดีแล้ว เป็นผู้ประเสริฐสูงสุดในสังคมมนุษย์ เอกลักษณ์ของโรงเรียน สวนสวย โรงเรียนงาม อัตลักษณ์ของโรงเรียน จิตอาสา
ปัจจุบันบริหารงานโดย นางนวลอนงค์โพช่วย ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีมงคลวิทยาคม และนางสิรินันท์อุดมสิริไพศาล รองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีมงคลวิทยาคม ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนศรีมงคลวิทยาคม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น 16 คน จำนวนนักเรียน 143 คน ประกอบไปด้วย ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 88 คน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 55 คน โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีครูประจำชั้น ทำหน้าที่ดูแลนักเรียน เปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สอง ประกอบไปด้วย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 คุณครูฝนยงบุตร คุณครูธัญมัยภักดีสอน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 คุณครูยุพาพรภูบ้านหม้อ คุณครูดลชัยเพ็งหมู ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 คุณครูสุขวิทย์โตไกรลักษณ์ คุณครูอภิสิทธิ์ศรีทอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 คุณครูนิพาวรรณสังสี คุณครูปัทมพรกรจันทร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 คุณครูสุทางรัตน์อ่อนขำ คุณครูจิรภามาอิน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 คุณครูชัยวัฒน์ยานสว่าง คุณครูเจนจิราปุกแก้ว ตลอดระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมา โรงเรียนศรีมงคลวิทยาคม ยังคงทำหน้าที่บ่มเพาะ พัฒนาเยาวชนให้มีความรู้ ความสามารถ เป็นคนดี คนเก่ง ที่ทำประโยชน์แก่สังคมไทย และสังคมโลก สืบไป